ขวามือนิดนึงค่ะ
อันนั้นแหละ
ถ่ายรูป
ห้ามนั่งต่อวันเดียวหมดนะเดี๋ยวไม่ได้นอน
จริงแล้วยังไม่ได้ต่อ
ทักทำไมเนี่ยเมื่อกี้ยังนิ่งอยู่เลย
นินจาเต่า นินจาเต่าเต่าผู้หญิงเลย พี่
ต่อเดือนละตัวพอแล้วเอาเวลาไม่ได้ทำเหมือนเดิม
วันละตัววันละตัว
เดือนละตัวตาย
เหมือนเดิมเลยอ๋อเราหายเหินใช่ไหม
ใช่
เราหายไป เอาไปหายไปให้คิดถึงบ้างไง
เมย์ไปไหนอ่ะ วันนี้
ใส่หมวกเอ็มเลยใส่หมวกเอ็มเลย
แมนเอ็ม
วันนี้ไม่มีใครยื่นกล้องขอยื่นคนแรก
ว้า
ใส่คู่กันหน่อย
ไม่เป็นไร
ถุงไหนวะ ถุงไหนวะ
ได้ค่ะ